อำเภอวังชิ้นเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดแพร่ที่อยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัด สภาพภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบระหว่างภูเขา สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นจำกัดก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันสหกรณ์ได้ดำเนินธุรกิจมาแล้ว สี่สิบหก ปี การดำเนินธุรกิจสหกรณ์ เพื่อมุ่งหวังให้สมาชิกสหกรณ์ ได้รู้จัก ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สมาชิกของเราส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร หลากหลายได้แก่ ข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง ถั่วเหลือง และการเลี้ยงสัตว์เป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากสภาพพื้นที่ของอำเภอวังชิ้นเป็นเขตป่าและอุทยาน สมาชิกจึงอยู่กันแบบกระจัดกระจายไปทั่วอำเภอ การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์จึงต้องหาวิธีการที่จะให้บริการแก่สมาชิกอย่างทั่วถึง จึงจำเป็นจะต้องขยายจุดให้บริการแก่สมาชิกออกเป็นสองสาขาได้แก่ หนึ่ง สาขาตำบลนาพูน สอง สาขาตำบลป่าสัก และอีก สองสำนักงานฝ่ายได้แก่สำนักงานฝ่ายการตลาด สำนักงานฝ่ายรวบรวมผลผลิต และอีกสองศูนย์เรียนรู้สหกรณ์ คือศูนย์เรียนรู้ สหกรณ์โครงการเลี้ยงโคแม่พันธุ์และโคขุน บ้านวังกวาง และ ศูนย์ ที่บ้านปันเจน ภาพรวมทั้งหมดของสหกรณ์มีการดำเนินธุรกิจแบ่งออกเป็นหกธุรกิจได้แก่ หนึ่ง ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สอง ธุรกิจรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร สาม ธุรกิจแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สี่ ธุรกิจบริการเครื่องจักรกลทางการเกษตร ห้า ธุรกิจรับฝากเงิน หก ธุรกิจสินเชื่อ การให้บริการที่สำนักงานสาขาจะให้บริการสมาชิก และประชาชนทั่วไปแบบครบทุกธุรกิจ เชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบโปรแกรม สมาชิกสหกรณ์ไปใช้บริการที่สาขาไหนก็ได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่สาขาตำบลนาพูนนะคะสหกรณ์การเกษตรวังชิ้นจำกัดที่สาขาตำบลนาพูนของเรานะคะมีเจ้าหน้าที่ลูกจ้างรวมทั้งหมดสิบเอ็ดท่านนะคะสิบเอ็ดคนที่อยู่ด้วยกันนะคะประกอบไปด้วยแผนกการเงินนะคะบัญชีนะคะ ฝ่ายรวบรวมนะคะฝ่ายพัฒนาธุรกิจนะคะ ฝ่ายการตลาดนะคะ ของสาขาตำบลนาพูนก็เหมือนกับ บริการสมาชิกครบวงจรนะคะ One Stop Service เหมือนย่อส่วนมาจากของสำนักงานใหญ่อะค่ะ ก็คือฝากถอนชำระหนี้ทำสัญญาเงินกู้ จบเสร็จสรรพที่สาขาได้เลยอะค่ะแล้วก็พอช่วงฤดูการรวบรวมผลผลิตนะคะสาขาก็ให้บริการสมาชิกในส่วนของการรับซื้อ ผลผลิตนะคะ ของเกษตรกรของเราของสมาชิกเรานะคะก็จะมีข้าวโพดนะคะมีมันสำปะหลังนะคะมีข้าวนะคะ แล้วก็มีถั่วเหลืองด้วยนะคะ แล้วในส่วนของการบริการค่ะก็จะมี การบริการ น้ำมันนะคะแล้วก็มินิสินค้ามินิมาร์ทนะคะที่มีบริการให้กับสมาชิกค่ะ
ที่สาขาตำบลนาพูนแห่งนี้สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นจำกัดได้รับ สนับสนุน อุปกรณ์ตลาดกลางจากยุทธศาสตร์จังหวัดภาคเหนือตอนบนสองเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดซึ่งได้แก่โรงสีข้าวขนาดสี่สิบตันต่อวันและ ไซโล ขนาด หนึ่งพัน ตันเพื่อใช้สำหรับเก็บ ข้าวเปลือกหรือข้าวโพดที่มีคุณภาพที่สหกรณ์เก็บไว้เพื่อแปรรูปในการผลิต ข้าว ที่มีคุณภาพในแบรนด์ของข้าวคำหอมของจังหวัดแพร่ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้อุปกรณ์การตลาดซึ่งสนับสนุนงบประมาณโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการก่อสร้าง โรงอบลดความชื้นขนาด สามร้อย ตันต่อวันในการอบข้าวโพดซึ่งตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์การตลาดอีกประเภทหนึ่งที่จะ มาช่วยเสริมให้สหกรณ์ในการส่งเสริมอาชีพครบวงจรในการปลูกข้าวโพดให้สมาชิกให้มีราคาที่มีจุดคุ้มทุนในการผลิต และยังเป็นจุดที่สหกรณ์จะได้รวบรวมข้าวโพดในพื้นที่ เชื่อมโยงใกล้เคียงของสหกรณ์
สำหรับสาขาป่าสักนะครับ ก็เป็นสาขานะครับ หนึ่งที่แยกออกมาจาก สาขาสำนักงานใหญ่นะครับเป็นสาขาตำบลป่าซักนะครับที่เขา เกิดขึ้นจากยุทธศาสตร์ถั่วเหลืองนะครับซึ่งโซนนี้นะครับก็ส่วนมากถ้าเป็น พืช ก็จะเป็นพวกถั่วเหลืองเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับ ฝ่ายต่างๆนะครับธุรกิจ ของสาขานี้ก็ เหมือนกับ สำนักงานใหญ่นะครับก็จะมี การเงินบัญชีนะครับมีฝ่ายการตลาด มีสินเชื่อนะครับก็ สินเชื่อก็ทำให้ที่ปล่อยเงินกู้นะครับส่งเสริมอาชีพ นะครับฝ่ายการตลาดก็จำหน่าย พวก ปุ๋ยยานะครับเป็น ผลิตประเภทสินค้าเกษตรนะครับแล้วก็ธุรกิจ รวบรวมนะครับรวบรวมก็เขาก็จะมีในช่วงของ การรวบรวมถั่วเหลือง นะครับข้าวโพดนะครับมันสำปะหลังบางส่วนนะครับซึ่ง โซนนี้นะครับก็ เป็น ตำบลนะครับ บ่ใหญ่ต่อใดนะครับส่วนใหญ่ก็จะผลิตถั่วเหลืองกันเยอะนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเขาก็จะรวบรวมเรื่องของถั่วเหลืองเป็นหลัก นะครับในส่วนของรวบรวม แล้วส่วนหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีโรงนะครับคัดเมล็ดพันธุ์ คัดเมล็ดนะครับถั่วเหลืองเพื่อส่ง คือทาง โรงงานที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ปีนี้ก็รวบรวมได้ ประมาณแปดสิบกว่าตันนะครับ ครับโรงคัดอันนี้เราก็ได้งบประมาณจาก กรมส่งเสริมนะครับ สหกรณ์นะครับ ในส่วนของในเรื่องของยุทธศาสตร์ถั่วเหลืองนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นโกดังนะครับสำหรับเก็บผลผลิตของสมาชิก บ่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรือว่าถั่วเหลืองนะครับเราก็จะมาเก็บพักไว้ตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะนำส่งที่การตลาดตลาดกลางที่วังชิ้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับ สถานที่เก็บพวก ปุ๋ยนะครับแล้วก็ ยานะครับ ที่ให้สมาชิกมา จัดหานะครับส่วนมากก็จะเป็นประเภทปุ๋ยที่สมาชิกต้องการนะครับ นะครับ แต่ส่วนมากโซนทั้งตำบลป่าซักสลอยเนี่ย ผลใจปุ๋ยกันหลากหลายนะครับ บางครั้งเขาต้องเอามาอย่างละอย่างละน้อยนะครับเพื่อเพื่อจะให้สมาชิกได้ได้ได้ใจ ในส่วนที่เขาต้องการนะครับและก็ส่วนก็จะเป็นเรื่องของระบบน้ำนะครับอันนี้เขาก็จะจัดหามาจำหน่ายให้ในส่วนของระบบน้ำก็จะมี พวกอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ ซึ่งเขาก็นำมา ให้สมาชิกได้เลือกได้เสาะหาครับ ก็ในส่วนของมินิมาร์ทนะครับเขาก็จะมีประเภทอาหารแช่แข็งนะครับ มีขายโดยเฉพาะข้าว นะครับข้าวของเขาเนี่ยข้าวคำหอมนะครับข้าวที่เขาผลิตมาจาก ข้าวที่เขาส่งเสริมเพื่อสมาชิกปลูกคือมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับก็ เมื่อสมาชิกได้เอามาขายเขาก็มานะครับแปรรูปเป็นข้าว คำหอมนะครับ ข้าวทิพย์สหกรณ์เพื่อจำหน่ายให้กับ สมาชิกในโซนของ ตำบลป่าซักและสลอยนะครับและก็บุคคลภายนอกอาจจะเป็นข้าว ข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับ มีมีเขาเขาจะทำหลายรูปแบบ มินิมาร์ทนะครับส่วนมากก็จะเป็นพวก ของอุปโภคบริโภคนะครับ
สวัสดีค่ะ ราตรีอุตนะนะคะ หัวหน้าฝ่ายการตลาดค่ะ ดูแลและรับผิดชอบเกี่ยวกับฝ่ายการตลาดนะคะ ซึ่งฝ่ายการตลาดมีในส่วนของปั๊มน้ำมันสหกรณ์มีในส่วนของมินิมาร์ทนะคะ จัดหาสินค้ามาจำหน่าย ซึ่งจัดหาสินค้ามาจำหน่ายมีในส่วนของปุ๋ยยานะคะ เคมีเกษตร อาหารสัตว์ แล้วก็ก๊าซหุงต้มค่ะ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ซึ่งรถขายส่งของสหกรณ์ส่งสินค้าให้กับร้านค้าตัวแทนในเขตอำเภอวังชิ้นของเราเอง และเขตอำเภอใกล้เคียงนะคะ และนอกจากนี้เราก็ยังเป็นศูนย์กระจายสินค้าเชื่อมโยงระหว่างสหกรณ์และหน่วยงานอื่นๆค่ะ ในส่วนของการส่งเสริมอาชีพของสหกรณ์นะคะ ฝ่ายการตลาดจะดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับต้นน้ำในเรื่องของการจ่ายปัจจัยการผลิตและเมล็ดพันธุ์พืชค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทิยาเอี่ยมโฉม หัวหน้าฝ่ายพัฒนาธุรกิจค่ะ ฝ่ายพัฒนาธุรกิจสนับสนุนด้านเงินทุนตั้งแต่ปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยว พืชที่เราส่งเสริมให้สมาชิกปลูก คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง ข้าว ถั่วเหลือง และประเภทสัตว์เลี้ยงจะมีหมูและกระโค มีขั้นตอนการผลิต โดยการดูแลตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดของโครงการ เพื่อ ที่จะให้สินค้าเรามีคุณภาพ เพื่อสามารถเข้าไปแปรรูปได้ ในการจ่ายสินเชื่อสหกรณ์มีการวางแผนต้นทุนการผลิตให้กับสมาชิก เพื่อให้ตรงตามวัตถุประสงค์ทำให้สมาชิกมีเงินชำระหนี้ได้ตามกำหนด
ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ของผมเท่านั้นนะครับ เกิดได้แต่ปลูกแต่มันทั้งปีทั้งชาติแหละครับ ขายได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างพ่อค้าก็ชอบกดราคา ครับเดิมทีที่ดินที่นี่ก็เป็นป่ารกนะครับ แล้วก็ทีนี้ได้รู้จักกับสหกรณ์นะครับที่ อ่าก็เลย เจ้าหน้าที่สหกรณ์ก็เลยแนะนำนะครับ แนะนำโครงการปลูกมันสำปะหลัง นะครับ เพื่อเป็น อาชีพนะครับ ก็เลยตัดสินใจได้เข้าโครงการร่วมกับสหกรณ์ นะครับ สหกรณ์มีเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย ที่จะให้สมาชิกลงมาลงทุนในการปลูกมันสำปะหลัง และหลังจากนั้นถ้าสมาชิก ทำการเก็บเกี่ยว มันสำปะหลังมาขายที่สหกรณ์สหกรณ์จะบวกเพิ่มราคาณ ขายวันนั้นอีกตันละห้าสิบบาท สหกรณ์สร้างความกินดีอยู่ดีให้กับเราสร้างอาชีพมั่นคงให้กับเรา
สวัสดีค่ะ นางอนิสรวรรณเครือจันตา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะ ก็จะดูแลรับผิดชอบในส่วนของสำนักงานใหญ่ หน้าที่ในสำนักงานใหญ่นะคะ ก็จะมีในส่วนของการตรวจสอบควบคุม แล้วก็ดูแลทั้งระบบของสหกรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ด้านข้อมูลโปรแกรม ข้อมูลของสมาชิก ไม่ว่าจะเป็น สวัสดิการหรือว่าในเรื่องของ ข้อมูลในการทำประกันของสมาชิกค่ะ สหกรณ์ของเรานะคะ ก็จะดูแล ทุกทุกอย่างของสมาชิก โดยการบริหารงานก็คือ ทุกฝ่าย ต้องส่งข้อมูลมารวมกันที่สำนักงานใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นด้านของเอกสาร ด้านข้อมูล การเก็บข้อมูลต่างๆ ก็จะมารวมอยู่สำนักงานใหญ่ค่ะ ทั้งนี้เรานอกจากดูแล สมาชิกแล้ว เราก็ต้องมีการควบคุมในส่วนของบุคลากรในการทำงานของเรา เราจะบริหารจัดการ ทำแผน ภาพรวม อยู่ที่สำนักงานใหญ่และกระจายไปยังฝ่ายต่างๆค่ะ
จากภาพรวมทั้งหมดของการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ ที่ผ่านมา สหกรณ์ได้ดำเนินธุรกิจตามหลักการสหกรณ์ที่มุ่งหวังให้สมาชิก สหกรณ์อยู่ดีกินดีและเอื้ออาทรต่อชุมชนให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข